นี่วันนี้เราได้มาเที่ยวเมืองลับแลในฝันนะครับ อ่าต่อไปจะโชคดีเฮง ถูกลอตเตอรี่ถูกหวยกันละครับ นี่มาได้มาในเมืองในฝันนะครับ เมืองลับแลในฝัน ใช่เลยครับ เนี่ย หลวงปู่สวงให้พี่หนูมาตามผมมาเนี่ย ใช่เลย อ่าหลวง พ่อเปลืองลูกศิษย์หลวงปู่สวงพามาครับ นี่ที่อำเภอภู
ตอนนี้พาเจ้าเองมาเที่ยวน้ำตกภูดินสอ อำเภอขุนหาญ ต่อแต่นี้ไปมีแต่โชคมีแต่ลาภเฮงเฮงรวยๆใน
โอ้สุดยอดสุดยอด ถ้าท่านไม่อยากพลาด เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และท่านจะได้พบกับเราไปเรื่อยๆนะครับ